สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับคุยกันแบบสบายๆเพื่อนพ้องน้องพี่แบบนี้นะครับเมื่อกี้นี้ผมไลฟ์ทางเพจไปแล้วหนหนึ่งมันมีปัญหาแม่มอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เลยมานั่งอัดคลิปใหม่เอาไม่เป็นไรพูดซ้ำเรื่องเดิมอาจจะไม่เหมือนเดิมทุกคำพูดกันแล้วกัน นะครับเรามาคุยก่อนเกมนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคืนนี้เริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มไปจนถึงช่วงดึกยันรุ่งสางเลยนะครับ ตี 2:45 นาทีคู่สุดท้ายคือคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับใครเจอใครไปลองอัปเดตโปรแกรมกันคร่าวๆกันก่อนนะครับเพราะว่า มันในฐานะผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลที่อัดอั้นอึดอัดมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลกลางสัปดาห์ที่แล้วก็แหม นะคือถ้าเทียบกับ2นัดในพรีเมียร์ลีกก่อนนั้นเรากำลังมีความหวังอะไรที่แบบเอ้ย กลับมาแล้วเว้ยกูมาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอกลางสัปดาห์ไปแพ้เรอัลมาดริดขนาดนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องกลับมาทบทวนใหม่แล้วก็คงจะต้องมาโฟกัสเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียว และเมื่อคืนนี้ผลการแข่งขันมันก็เป็นใจครับเพราะเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันทำให้คะแนนของฟูแล่มเนี่ยขยับเพิ่มไปอีกแต้มเดียวนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถมองเห็นอันดับ 6 ได้แบบสบายๆและที่สำคัญอันดับ 5 และอันดับ 4 ก็สดใสรำไรเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์อยู่รอมรอดแต่ครับเดี๋ยวก่อนเด็กลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งเหิมเกริม คืนนี้ต้อง 3 แต้ม และ กลางสัปดาห์ก็ต้อง 3 แต้ม คู่แข่งเป็นใคร ไปอัปเดตโปรแกรมทุกคู่กันก่อนในช่วงค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่ 4 ทุ่มนะครับก็จะมี 4 คู่ลงเล่นนะครับเอเวอร์ตันเจอกับแอสตันวิลล่านะครับลีดส์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนี่ก็ทีมโซนหนีตายเจอกันเองทีนี้มาทีมกลางตารางโซน ลุ้นแชมป์บ้างนะครับเลสเตอร์เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็อีก 2 ทีมที่หนีตายเหมือนกันก็คือเวสต์แฮมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่คือ ช่วง 4 ทุ่มที่จะลงแข่งขันในคืนนี้นะครับผมไม่ได้พากย์เสียงนะเพราะว่า เอาไว้เชียร์เก็บแรงไว้นะครับคู่ดึกโปรแกรมพรีเมียร์ลีกมาแบบแปลกๆนะครับ มีเที่ยงคืนครึ่ง FC บอร์นมัธกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และดึกจริงๆคือตี 2:45 นาทีคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลนี่แหละครับที่ผมบอกว่าแปลก ดึกตลอดนะครับเด็กลิเวอร์พูลช่วงนี้ทนเอาครับรักแล้วก็ต้องเชียร์ผลงานเป็นอย่างไรก็ช่างแม่มันนะครับส่วนวันอาทิตย์พรีเมียร์ลีก มีอีกหนึ่งคู่ที่ เด็กลิเวอร์พูลอย่างผมอย่างพวกท่านๆก็อาจจะต้องมารอลุ้นส่งกำลังใจเชียร์ให้สเปอร์กับเชลซีเนี่ยเขาตัดแต้มกันเองนะครับสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับเชลซี 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยวันอาทิตย์มีคู่เดียวสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนนัดชิงคาราบาวครับก็จะแข่งกันวันพรุ่งนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับแมนยูเจอกับสาริกาดงนิวคาสเซิลเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันเรื่องของคาราบาวครับนัดชิงนะครับวันนี้คลิปนี้เอาเฉพาะเรื่องของพรีเมียร์ลีก ทีนี้ทุกคนเห็นโปรแกรมเมื่อสักครู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้ผมจะบอกเอาไว้ก่อนว่าเกมหลังจากลิเวอร์พูลแข่งคืนนี้กับ พาเลซ ไปเยือน 2:45 น.แล้วกลางสัปดาห์นะครับคืนวันที่1มีนาขึ้นเดือนใหม่เลยคืนวันที่1มีนาเข้าเช้าวันที่2มีนา 3:00 น.ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับวูฟแฮมตันเป็นการ rematch หลังจากที่พรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาเราแพ้มา 3-0 ก็ ทำให้ 2 เกมหลังจากนี้ไปเนี่ยลิเวอร์พูลมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งยวด จะต้องคว้า 3 คะแนนให้ได้และถ้าทำได้จริงๆเราสามารถลุ้น top 4 ได้แบบไม่ต้องไปเกรงกลัวใครอีกนะครับผมจะไล่ให้ฟังทีละ step ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 8 มี 35 คะแนนเท่ากับไบรตันอันดับ 7 และเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 9 มีคะแนนตามหลังฟูแล่มอันดับ 6 อยู่ 4 คะแนนเพราะฟูแล่มเก็บได้แต้มเดียวเมื่อคืนมี 39 ตอนนี้ 4 คะแนนของฟูแล่มที่นำหน้าลิเวอร์พูลอยู่มันไม่ได้เยอะแยะอะไรครับเนื่องจากลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าฟูแล่มถึง 3 นัดด้วยกัน 3 นัดคือ 9 แต้มครับ 3 นัดคือ 9 แต้มครับและถ้าลิเวอร์พูลได้อย่างน้อย 2 ใน 3 เนี่ยแต้มก็แซงฟูแล่มแล้ว มองเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะครับ และ ไม่ต้องรออื่นไกลเลยถ้าทำได้นะครับลิเวอร์พูล แข่งกับพาเลซคืนนี้เก็บ 3 แต้ม แล้วก็ กลางสัปดาห์เปิดแอนฟิลด์เจอกับวูฟแฮมตัน 3 แต้มเป็น 6 แค่นี้ลิเวอร์พูลก็จะแซงฟูแล่มขึ้นไปอยู่อันดับ 6 แล้ว เพราะอะไรครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ไบรตันซึ่งมีคิวเจอกับนิวคาสเซิลก็เลื่อนเพราะว่านิวคาสเซิลไปชิงเบรนท์ฟอร์ดมีคิวเจอกับแมนยูก็เลื่อนเนื่องจากแมนยูไปชิงคาราบาวครับ เพราะฉะนั้นทั้งไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ลงเล่นกลางสัปดาห์ไบรตันเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ได้ลงเล่น ลิเวอร์พูลลงเล่นอยู่ทีมเดียวในกลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฟูแล่ม มีโอกาสเสร็จลิเวอร์พูลถ้าหงแดงทำได้ตามที่ผมพูดคือเก็บ 3 แต้มกับพาเลซเก็บ 3 แต้มกับวูฟ จวดแน่นอนครับพี่น้อง นั่นคืออันดับ 6 พอเราไปช่วงชิงแย่งอันดับ 6 มาได้แล้วนะครับ ส่วนไบรตันเบรนท์ฟอร์ดเขาจะแข่งทีหลังอะไรก็เรื่องของเขานะครับ เราลองมองถึงอันดับ 5 ดูอันดับ 5 ตอนนี้คือสาริกาดงนิวคาสเซิลที่หล่นลงมาจาก สัปดาห์ที่แล้วโดนสเปอร์แซงขึ้นไปเพราะว่านิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูลสเปอร์ชนะ นิวคาสเซิลมีคิว เล่นนัดชิงคาราบาวครับไม่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งสุดสัปดาห์นี้และช่วงกลางสัปดาห์ไม่มีโปรแกรมเพราะนั้นนิวคาสเซิลตอนนี้เนี่ยมี 41 แต้มครับ มีคะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลอยู่ 6 6เนี่ยแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลนัดหนึ่ง นะครับถ้าลิเวอร์พูลชนะพาเลซได้ จะลดช่องว่างเหลือ 3 แต้ม นะครับช่องว่างจากลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเหลือ 3 แต้มแล้วกลางสัปดาห์ถ้าลิเวอร์พูลบุกไปชนะวูฟแฮมตันได้ ลิเวอร์พูลก็จะมีคะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลแม้ว่ามันจะยังไม่แซงเพราะว่าประตูได้เสียเนี่ยมันห่างกันถึง 10 ลูกครับนิวคาสเซิลบวก 20ลิเวอร์พูลบวก 10 ยกเว้นว่าลิเวอร์จะยิงเยอะๆซึ่งมันก็ยากอยู่กับฟอร์มการเล่นช่วงนี้นะครับไม่เป็นไรเอาแต้มขึ้นไปทาบไว้ก่อนแค่นั้นก็ บันเทิงเลยครับพี่น้องนะครับ นั่นคืออันดับ 5 ครับ และถ้างกกว่านี้ล่ะ มองมันถึงอันดับ 4 เลยได้ไหม ได้ สเปอร์ครับ แซงนิวคาสเซิลขึ้นไปอยู่อันดับ 4 สัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้มี 42 คะแนนจาก 24 นัด สเปอร์แข่งมากกว่าลิเวอร์พูล 2 นัดครับ 2 นัดคือ 6 แต้ม ขออภัยสรุปแล้ว 2 นัดคือ 6 แต้ม แต่สเปอร์มีคะแนนมากกว่าลิเวอร์พูล 7 แต้ม พูดผิดนะครับ สเปอร์มีคะแนนมากกว่าลิเวอร์พูล 7 แต้ม แข่งมากกว่า 2 นัด ก็เท่ากับว่าถ้าลิเวอร์พูลเก็บพาเลซได้ เก็บ วูฟแฮมตันได้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะทำคะแนนขึ้นไป ไล่หลังสเปอร์ครับ ไล่หลังสเปอร์เหลือแต้มเดียว ก็เดี๋ยวต้องรอดูคืนพรุ่งนี้ด้วยว่าสเปอร์เจอกับเชลซีจะจบแบบไหนนะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดลิเวอร์พูลก็ยัง มีเกมในมือ2นัดที่แข่งน้อยกว่าสเปอร์ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเกมนัดคืนนี้ที่เจอกับพาเลซและกลางสัปดาห์ที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอกับ วูฟแฮมตันเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลเก็บ6แต้มเต็มได้นะครับ เด็กหงสามารถพูดได้เต็มปากว่าเราจะส่งกำลังใจเชียร์และลุ้น top four ไปด้วยกัน Never give up you will never walk alone โอ้โห เป็นไงครับ จวดไหมครับ ก็ตามนี้ครับ คืนนี้รอลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนกลุ่มลุ้นแชมป์ เลสเตอร์ฟอร์มก่อนหน้านั้นถล่มทลาย แต่ล่าสุดก็แพ้แมนยูมา ส่วน อาร์เซนอลก็สะดุดมาหลายนัด ก็เพิ่งจะมาคืนฟอร์มเก่งนัดล่าสุดบุกไปชนะวิลล่ามา 4-2 ได้ประตูในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บ ถามว่าดีหรือยังก็ต้องรอดูคืนนี้ครับ ต้องรอดูคืนนี้ 4 ทุ่มว่าเลสเตอร์จะทำให้อาร์เซนอลงานหนักไหม แต่ถ้าอาร์เซนอลบุกไปเก็บเลสเตอร์ได้ มันก็จะทิ้งห่าง แมนซิตี้ออกไป ก่อนที่แมนซิตี้จะไปเยือน บอร์นมัธ แฟนแมนซิตี้บางคนอาจจะรู้สึกมั่นใจว่าบอร์นมัธโดนถล่มแน่ แต่ก็นั่นแหละครับ นัดที่แล้วผมก็ไม่คิดว่าแมนซิตี้จะพลาดที่ การเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ก็ดันพลาดนะครับบอร์นมัธเองก็เพิ่งจะกลับสู่ชัยชนะได้ มันก็มีอะไรที่ คือปีนี้แมนซิตี้พลาดบ่อยอย่างที่ผมบอกแหละว่าแหมถ้าปีที่แล้วพลาดบ่อยๆแบบนี้แชมป์ก็อาจจะเป็นของลิเวอร์พูลไปแล้วพรีเมียร์ลีก ปีที่แล้วดันฟอร์มแบบโอ้โหเขี้ยวลากดินนะครับกดไม่ลงสักทีมาปีนี้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดขนาดอาร์เซนอลหลุดแมนซิตี้ก็หลุดแบบเนี้ยนะครับจนไปมาตอนนี้แมนยูจะได้ลุ้นแชมป์กับเขาแล้ว นะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ แล้วก็ทิ้งท้ายกันครับหลังจากที่อัปเดตโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในการลุ้น top four แล้วก็ลองดูว่าคืนนี้การจัดทัพของ JK เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับฝั่งของ ลิเวอร์พูลเองนะครับเท่าที่ผมดูข้อมูลจาก Live Score เนี่ยนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มมาคือโจโกเมสครับ อีกแล้วครับท่านเพราะนั้นโจโกเมสเจ็บ ก็ต้องเอาทางด้านของเจลมาติฟกลับมาคู่กับเฟอร์กิลฟันไดพอดีพอดีนั่นแหละตามคาดนะต่อให้โกเมสไม่เจ็บผมก็ว่า ดีไม่ดี JK ก็อาจจะพักคือเล่นตั้งแต่ฟันไดกลับมาก็โกเมสก็เล่นมาตลอดก่อนหน้านั้นโกเมสก็เล่นกับมาติฟมาใช่ไหมครับ พอ ฟานไดกลับมา JK ก็เอามาติฟออกแล้วก็เอาฟานไดลงมาคู่กับโกเมสเลยเพราะนั้นก็จังหวะก็พอดีเป็นช่วงที่มาติฟได้พักพอดีก็ลงเล่นกันไปนะครับแบ็กซ้ายขวาก็คงจะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับเทนอาโนกับโรเบอร์สันผู้รักษาประตูอลิสันเมื่อกี้ลืมพูดไป กองกลางมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันเพราะว่า3คนนี้คือเฮนเดอร์สันฟาบินโยบายเซติชเนี่ยเล่นตัวจริงมาด้วยกันน่าจะ3นัด4นัดแล้วนะครับทุกทั้งพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนส์ลีกเพราะนั้นก็มีโอกาสที่ใครบางคนอาจจะได้พักอย่างเช่นกัปตันเฮนโดอาจจะพักแล้วเอาจ่าเจมลงไหมหรือเอาเกต้าลงหรือระหว่างไบเซติชกับฟาบินโยอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องพักอย่างไบเซติชเนี่ยเกมกับเรอัลมาดริดก็ต้องบอกว่าเขาได้ประสบการณ์ราคาแพงวันนั้นอาจจะรู้สึก มันเจอกับทีมระดับโลกแล้วก็อาจรู้สึกมีความภาวะกดดันความเกรงมันทำให้ นักเตะวัย 18-19 เนี่ยมีสร้างความผิดพลาดก่อความผิดพลาด ขึ้นในระหว่างเกมนะครับอาจจะทำให้ JK อาจจะเลือก drop ให้พักตัวพักใจหน่อยก็ได้ก็มีสิทธิ์ที่บาเซติจะพักแล้วก็ฟาบินโยฮินโดลงเกต้าเสียบหรืออาจจะเอาเฮนเดอร์สันพักแล้วก็เอาทางด้านของมินเนอร์ลงเพราะอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลมีเกมกลางสัปดาห์กับหมาป่าวูฟแฮมตันด้วยอย่างที่บอกนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยเป็นไปได้หมดครับ มันเดาค่อนข้างยากนะครับดาร์วินนูนเยสเองยิงมา2นัดติดแม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บหัวไหล่ในเกมที่เอาชนะนิวคาสเซิลมาเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนแต่กลางสัปดาห์ก็ลงตัวจริงเจอกับเรอัลมาดริดได้ยิงอย่างสวยเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะออกสตาร์ทถ้าฟิตพอนะครับรวมถึงกักโปและก็โมซาร่า แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นในลักษณะของโอเคกักโปนูนเยสซาร่าเล่นติดต่อกันมาอย่างหลายนัดแล้วช่วงนี้มีเดียโกโชต้ากับโรเบโตฟิมิโนหายเจ็บกลับมาแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นตัวเลือกในแดนหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันคืนนี้ 02:45 เวลา 02:45 นาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซใครเป็นใครไผเป็นไผคืนนี้เจอกันแน่นวลนวลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าตื่นก็เจอ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย นะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม